สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องป้องป่ายเด้อ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้แอดจักมือจักคราวหน่อยค่ะสวัสดีวันตรุษจีนด้วยสินเนียฮุเสียสุสีสุใส <laughs> นะคะยินดีต้อนรับนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะเร็วๆใครเข้ามาแล้วกดแชร์กันใครกดแชร์แล้วบ้างเนี่ย กินข้าวเย็นอย่างแอดเอากินเรียบร้อยค่ะ นะคะ โอเคอ่ะเร็วๆใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้แอดหน่อยใครกดแชร์ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ ใครไม่กดแชร์ ได้เป็นอสมพอค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อ๋ออ๋อมันมันมันเพิ่งเด้งมาโอเค อ่ะเร็ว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 ใครเข้ามาแล้วกดแชร์กัน นะคะเดี๋ยวขอยัดบอร์ดแคสแป๊บนึง บอกเพื่อนๆในไลน์แอดแป๊บนึงก่อน สวัสดีค่ะ โอเค โอเคอ่ะเข้ามาแล้วนะคะ อุ้ยตกใจนึกว่าไฟช็อตโก <laughs> นะคะนึกว่าไฟช็อตนะคะ อ่ะนะคะก็วันนี้นะคะเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์กันเมื่อวานนี้หลายๆคนอาจจะแบบดูไม่ทันในส่วนของเลขรัฐบาลนะคะที่แอดฟันให้ สามงวดติดแล้วนะคะงวดเมื่อสักครู่นี้อาจจะเข้าบนล่างนะคะเข้าบนล่างไปแล้วก็ตั้งแต่แบบปลายปีที่ผ่านมานะคะเลขก็คือเข้ามาตลอดเลยสำหรับเลขรัฐบาลนะคะก็ไปเป็นแนวทางกันไปนะคะคุณนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะเลขที่แอดวางให้ก็เอาไปเป็นแนวทางกันไปนะคะโอเคนะคะก็เอ่อให้ได้มั่งมีทรัพย์นะคะเดือนแห่งความรักเนาะวันที่สิบสี่อาจจะไม่มีผลกับชีวิตเรานะคะแต่วันที่สิบหกเนี่ยนะคะเราอาจจะพลาดไม่ได้เลย <laughs> นะคะก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่ มีผัวแล้วจะไปฉลองวันวาเลนไทน์น่ะนะคะก็ฉลองให้มันดูวันดูคืนด้วยแล้วกัน กลับบ้านกลับช่องมาเตรียมส่งโพยเลขด้วยแล้วกันซื้อเลขด้วยแล้วกัน นะคะ ไปนอนกกอยู่กับผัวตั้งแต่วันที่คืนนี้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสามละเนี่ยหลายๆคนก็ไปนอนกกอยู่กับผู้ชายละเตรียมตัวละฉลองวาเลนไทน์ละนะคะ เออถ้าฉลองวาเลนไทน์ก็หัดกลับบ้านกลับช่องให้ตรงเวลาส่งโพยด้วยรู้เวลาด้วยวันที่สิบหกแล้วเลขมันออกนะคะเออ ส่วนฉันฉันก็อยู่บ้านอย่างเดียวฉันก็ไม่มีอะไรหรอกฉันก็รอวันที่สิบหกอย่างเดียวสิบสี่มันไม่มีผลกับฉันหรอกนะ ฝากไว้ให้คิดนะคะแต่ถ้าผู้ชายคนไหนโสดเนี่ย ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง หก โทรเลยนะคะ นะคะ หัวใจยังว่างโทรศัพท์ก็ว่างเช่นเดียวกันนะคะโทรเลยนะคะโอเคนะคะใครโทรมาตอนนี้สิบสายแรกรับเงินสดทันทีคนละห้าร้อยบาทค่ะนะคะแต่ถ้าใครที่สามารถที่จะ มาหาแอดได้ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ก็คือมื้ออื่นนี้นะคะรับเพิ่มเติมไปอีกนะคะคนละ สองพันห้าร้อย โทรเลย <laughs> เขินมากเลยอะค่ะนะคะอ่ะรัฐบาลก็ยังคงตัวเดิม <laughs> เขินมากเลยนะคะนะฮะลาวลาวสามัคคีเน้นอะไรคะนะฮะ เป็นคนชิวๆนะคะป๋องป๋องมาแล้วนะคะ ถ้าป๋องอยากรู้ป๋องโทรมาค่ะศูนย์ เก้า หก สาม สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง หกโทรเลยโทรวันนี้รับเงินสดทันทีฟรีห้าร้อยบาทนะคะและวันนี้นะคะจนถึงพรุ่งนี้สามารถที่จะมาพบเจอกันได้นะคะรับเงินสดเพิ่มเติมไปอีก สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปนอนเถียงนากับผู้บ่าวเมื่ออื่นจ้าแอดนะใหญ่วราพรก็อย่างนี้ไง ใหญ่วราพรอย่างนี้ไงนะคะงวดวันที่สิบหกเนี่ยกุมภาเนี่ยใหญ่วราพรก็จะบ้งตลอดเลยลืมส่งพงส่งโพยตลอดเลยเพราะเธอก็ไปนอนเถียงนาน้อยกับผู้ชาย เพราะเธอไปนอนเถียงนาน้อยกับผู้ชายไงใหญ่วราพร ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเธอกลับบ้านอีกทีนึงก็สิบเจ็ดไง ไม่มีนงไม่มี
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะ เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะฮะสิบสี่กับสิบหกมันไม่กี่วันมันห่างกันแค่วันเดียวเออหัดกลับบ้านให้เป็นเวลาเวลา <laughs> อ่ะไปรัฐบาลนะเลขรัฐบาลนะ เลขรัฐบาลน่ะก็ยังคงเสียงเดิมนะคะ หัดกลับบ้านให้เป็นเวลาเวลาหน่อยนะคะวันที่สิบสี่กับสิบหกนะมันก็เป็นแบ่งห่างกันแค่สิบห้าวันที่สิบห้าเท่านั้นแหละนะคะฉันรู้แล้วว่าเธอมีผัวน่ะเออแต่ฉันหาผัวยังไม่ได้เนี่ยวันที่สิบห้าวันที่สิบสี่ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง หกโทรเลยใครโทรมาตอนนี้รับเงินสดฟรีทันทีห้าร้อยบาทคุณผู้ชายท่านใดนะคะโอเคนะตามนั้น <laughs> โอเค รัฐบาลฟันฟันตัวนี้ ยังไงตัวนี้มันมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เธอเตรียมใบเลื่อยมีดโกนมีดอะไรมาตัดหำฉันเลยถ้าเลขเนี่ยไม่มาฉันบอกเลย นะฮะ ถ้าเลขเนี้ยไม่มาเธอเอามีดมาตัดหำฉันเลยเอาเธอเธอเอากรรไกรมาตัดหำฉันเลย อ่ะตัวฟันจะให้แผ่นเดียวจบเลยจอดเลยใบนี้เลยแล้วเตรียมเตรียมแคปเอานะคะเพราะวันนี้คือเป็นวันเที่ยวอีกวันหนึ่งใช่ไหมเป็นวันหยุดเนาะ day off เนาะ day off and travel เนาะนะคะโอเคนะคะตรุษจีน festival <laughs> เทศกาลตรุษจีนไงนะคะโอเคนะคะ <coughs> จะสำลักน้ำลายสู่ <laughs> สู่นะคะ today นะ today เป็นอ่าตรุษจีนนะตรุษจีน day นะโอเคนะวันอ่าวันวันเที่ยวนะ travel นะโอเคเนาะ เลขรัฐบาลเท่ากับเลขลุง พี่ชุติมานะคะขออนุญาตเสกกระดิ่งนี้เข้าท้องพี่ชุติมาค่ะ หน่วงไหมหน่วงไหม <laughs> เธอต้องหน่วงอยู่แล้วค่ะพี่ชุติมาเออเคาะใส่ขนาดนี้แล้วนะคะอ่ะ โอเคนะคะโอเคนะตามนั้นนะเออ เชื่อฉันพิมพ์แปดแปดไว้เลย เธอเชื่อฉันเถอะ ฉันไม่จกตาเธอหรอก มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าใครนะแต่เนี้ยฉันดูละเขาโครงเนี่ยเนี่ยอย่างเดจันจิลาเนี่ยพิมพ์มาชุดใหญ่เลยเนี่ยป้าข้างบ้านอ่ะฉันรู้นะว่าเธอ เถียงกันเรื่องเขตแดนอยู่ นะป้าข้างบ้านเอาหลักเขตแดนเนี่ย ปักอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เลยที่ดินเธอมาเธออยากจะตบเขามากแต่เธอทำไม่ได้ เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนไปตบแทนเธอเอง บอกให้แค่นี้แหละนะคะเออ เออนะคะไม่พูดแบบนี้ก็ไม่พิมพ์กันเนาะ <laughs> เอออ่ะแคปเอาอู้ นะคะใช่แล้วเออนะกูไปพูดแบบนี้กูก็ไม่ไม่เออไม่มีใครพิมพ์กันนะนะคะกูบอกเลย นะ เออให้เป็นแบบนี้ <laughs> นะคะเอออ่ะใครอยากตบป้าข้างบ้านแปดแปดมา <laughs> ใครอยากตบป้าข้างบ้านพิมพ์แปดแปดมาเห็นไหมกูต้องพูดแบบนี้ ต้องพิมพ์มาทุกคนแหละเดี๋ยว เออ เดี๋ยวฉันจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะใครอยากตบผ้าข้างบ้านเร็วเตรียมแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง นี่เลย นะคะ ตามนี้เด้อพี่น้องป้องปายเด้อ คอฉันก็ตันหน่อยเออคอตัน นี่เลยอ่ะเอาไป รัฐบาลเนี่ยก็วันที่สิบหกเนี่ยเดือนกุมภาวันที่สิบสี่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดราม่ามากนะคะพวกคนไม่มีผัวน่ะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันติดตามไลฟ์สดได้ทุกวัน เออ ของมันแซบก็ของมันแซบนี่ค่ะแอดนะคะประภารัตน์นะเออเท่าแล้วก็ได้นะ สั่งปีหน้าได้ไหมคะนะวสันต์ <laughs> ยายวสันต์นะคะเออ <laughs> แต่ละคนนะมานะเออสวัสดีค่ะนะค่ะไม่มีแม่เอกนะพรทิพย์นะคะ เออ ขอขอเม็ดเดียว วสันต์ นะคะใส่ถูกหวยค่ะแอดนะไม่เอาผัวอ่านิตยานี่เลยสามเส้นเอาไปเลยอย่างเธอนะต้องใส่สามเส้นอ่าเตรียมแคปหน้าจอเอาเนี่ยอุ้ยตายแล้วไม่ไม่โฟกัสเลขโฟกัสหวยกันเลยมาเอาหาเอาอะไรอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ไม่ได้นอนค่ะนะฮะซื้อน้ำมะพร้าวให้ผัวกินค่ะนะอย่ามาผ่ารัดนะ <laughs> เออนะคะ ช่วงนี้ฉันก็ไม่ได้นอนค่ะ ฉันไปตัดต้นมะพร้าวทิ้งหมดแล้วไปหาเผาต้นมะพร้าวแล้วปลูกไว้เพื่อการนี้แต่ผัวก็ไม่มี ปลูกไว้ทำไม จะกินเองก็ไม่ได้ นะ <laughs> น้ำมะพร้าวก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะมึงจะมาขึ้นในตอนนี้นะคะแล้วกูเป็นคนชอบกินน้ำมะพร้าวด้วยตอนเนี้ยนะคะ งงมากนะคะอีน้ำมะพร้าวผีบ้ามันดังมาจากไหน ฮะน้ำมะพร้าวมันดังมาจากอะไร
ลุงอายุหกสิบสี่ไง
ลุงอายุหกสิบสี่กินน้ำมะพร้าว
ไปหา ไปหาดูเอา
จริงเหรอ
อืมอย่าพูดออกอากาศนะ
<laughs> อุ้ย บักเถ่าเอ้ยนะโอเคนะคะ ลุงลุงอายุหกสิบสี่ ทำให้ตลาดมะพร้าวผันผวนมาก บักเถ่า เหรอคะ อ่ะโอเคตามนั้นแหละน้องๆนะ แอร์ต้องกินเองแล้วล่ะนะคะอ๋อเผาทิ้งไปหมดแล้วค่ะเผาไปหมดแล้วค่ะเอาทิ้งไปหมดแล้วค่ะ <laughs> นะคะทำให้ตลาดมะพร้าวผันผวนนะมีหน้าแหละ ตอนเนี้ยนะคะ ราคาน้ำมะพร้าวได้สูงปรี๊ดเลย จนจะเอากะทิชาวเกาะมาดูดเล่นแล้วเนี่ย ใหญ่โดนผัวตี <laughs> สามแซบเอาผัวสามคน <laughs> อุ้ยนะสูนะคะอ่ะแคปเอาตามนั้นแหละ เหมือนหวยที่หนูฝันเลยเออมันเป็นคนแรกนะในไลฟ์สดเนี่ยนะคะที่พูดเรื่องเลขเรื่องหวยเนี่ยงงมาก นอกนั้นราคามะพร้าวโอ้ยตายนะคะ ตามนั้นเนาะ วันละสี่รอบแอร์ สู อีตาลุงคนนั้นมันอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวฉันจะไปสัมมนาคุณเขานิดนึงก่อนนะเออฉันจะมอบเป็นเออ พันมะพร้าวให้แล้วก็เป็นเดี๋ยวต้นมะพร้าวเนี่ยฉันจะสั่งให้เป็นแบบลูกมะพร้าวนะสองคันรถเลยนะคะเพื่อทำให้ตลาดมะพร้าวผันผวนนะคะฉันก็ต้องขอบคุณคุณลุงเนาะนะคะอ่ะตามนั้นแหละเธอนะคะไม่มีเรื่องจะคุยแล้วรู้เรื่องนะเจอกันใหม่ tomorrow นะคะสวัสดีค่ะนะคะ ว่าแล้วฉันก็ โทรหาผู้ชายมากินน้ำมะพร้าวดีกว่า นี่เดี๋ยวฉันจะโทรหาผู้ชายมากินน้ำมะพร้าวเลยนะเพราะฉันสั่งน้ำมะพร้าวมาเยอะมากนะคะโอเคนะแพงก็ต้องสู้เนาะจริงๆนะคะไป ไปบอกผัว ไปกินน้ำมะพร้าวกัน นะคะแล้วนะคะ เลขเนี่ยค่อยส่งโพยพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้กินน้ำมะพร้าวก่อน ลุย